ป้านิกาลุงเฮสวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้เรามาทำอาหารสูตรโบราณที่ลุงเฮชื่นชอบนะคะ ลุงเฮจะขอมาทุกปีค่ะป้าจะทำให้ลุงปีละ1ครั้งครั้งละ2วันค่ะเนี่ยค่ะส่วนผสมก็จะมีมันฝรั่งแล้วก็แครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็ต้น หัวผักกาดเหลืองที่ป้าแปลเป็นไทยแล้วนะคะ ลุงเฮเรียก Gelbe Rüben Gelbe แปลว่าสีเหลือง Rüben ก็เป็นเหมือนหัวผักกาดชนิดหนึ่งหัวผักกาดชนิดนี้จะนิยมปลูกเอาไว้กินหน้าหนาวนะคะเขาจะแข็งมากเจอบางตอป้าถึงเอาอยู่ค่ะแข็งจริงๆอันนี้ลูกเล็กนะคะถ้าลูกใหญ่จะแข็งมากกว่านี้นะคะที่ป้าปลูกเอาไว้นานๆเมื่อก่อนเนี่ยปลูกแล้วก็ไม่มีคนกินช่วยป้าป้าก็เลยเลิกปลูกนะคะเพราะว่าหัวหนึ่งก็กินได้ตั้งเยอะ แล้วหัวเขาจะแข็งมากเลยค่ะป้าเอามาทำอาหารไทยด้วยเอามาต้มมาแกงอะไรของป้าไปนะคะวันนี้ป้าจะทำเป็นบดนะคะก็จะเรียก Gelbe Rüben Brei นะคะ Brei แปลว่าบดอาหารให้เละๆนะคะเนี่ยค่ะหั่นออกมาแล้วก็จะเอามาปอกเปลือกนะคะกลิ่นของเขาจะคล้ายๆหัวผักกาดหรือวาซาบิหรืออะไรประมาณนั้นจะเผ็ดๆด้านนอกแต่พอเราเอาเปลือกออกแล้วไปล้างเขาก็จะหายเผ็ดเขาจะหวานๆนะคะแข็งๆถ้ายังไม่สุกสุกแล้วก็จะอ่อนๆเละๆรสชาติจะคล้ายๆแครอทด้วยค่ะ วันนี้ป้าใส่มันฝรั่ง300กรัม หัวผักกาดเหลือง500กรัมหอมหัวใหญ่หั่นซอย1หัว แล้วก็แครอท1หัวป้าไม่อยากให้มีรสหวานเกินไปถ้าใส่แครอทเยอะจะหวานเกินนะคะป้าว่าป้าก็อยากให้มันมีเนื้อนวลๆอิ่มๆด้วยมันฝรั่งป้าก็เลยใส่ตามสูตรค่ะแต่ว่าแครอทสูตรเขาจะใส่มากกว่านี้แต่ป้าใส่หัวเดียวก็พอค่ะ เราหั่นทุกอย่างเป็นลูกเต๋าแบบนี้เตรียมไว้เราจะไปต้มนะคะก่อนอื่นจะเอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดก่อนให้หอมกับเนยแล้วก็จะนำอย่างอื่นลงไปผัดรวมกันแล้วก็จะใส่น้ำซุปป้าจะใส่น้ำซุป ผงรสดีฝรั่งลงไป1แก้ว2แก้วแล้วแต่เรานะคะแล้วก็ปิดฝาต้มไว้สัก20นาทีเราก็ดูเรื่อยนะคะ เพราะว่าเราจะไปเอาน้ำเขาออกตอนเราจะบดอีกทีหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะป้าจะ ใส่ลงไปคนไปด้วยกันแบบนี้นะคะอาหารชนิดนี้เป็นอาหารโบราณจริงๆค่ะคงมีมาตั้งแต่เกิดมามี หัวผักกาดเหลืองนี่เลยล่ะค่ะแถบยุโรปหรือเมืองหนาวทั่วไปจะเป็นแหล่งอาหารหน้าหนาวสำหรับคน เมืองหนาวในฤดูหนาวที่อดอยากอาหารนะคะเขาก็จะเอามาทำกินใส่เนื้อสัตว์ชนิดใดก็ได้ที่มีนะคะเนี่ยค่ะรสดีฝรั่งผสมน้ำป้าใส่ลงไปแก้วกว่าๆนะคะ แล้วป้าจะใส่เนื้ออบที่เขาปรุงเครื่องมาแล้ว แล้วก็สุกแล้วแต่ว่าป้าจะต้มลงไปอีก ป้าจะไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรนะคะจุตอนนี้ป้าจะปรุงตอนหลัง เพราะว่าเนื้อนี้ก็เค็มแล้วก็น้ำซุปก็เค็มแล้วค่ะ เราจะปิดฝาต้มไปสัก 20 นาที เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเล่าต่อไปนะคะ แล้วคนโบราณก็จะนิยมทำกินหน้าหนาว เพราะเป็นพืชเอาไว้กินหน้าหนาวนั่นแหละค่ะ ปลูกหน้าร้อนเก็บเกี่ยวหน้าหนาว หน้าฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะนิยมทำกินกับครอบครัวนะคะ ในวันหยุดซึ่งคนเยอะๆด้วยกัน ก็จะเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันครอบครัว คนสมัยใหม่ทุกวันนี้ไม่รู้จักแล้วค่ะ เหมือนเด็กๆบ้านเราไม่รู้จักของโบราณนั่นแหละ ถ้าไม่ได้เกิดอยู่กับท้องไร่ท้องนา กับปู่ย่าตายายเคยเห็นก็จะไม่เห็นนะคะ ไม่รู้ว่ามันมีหัวแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่าทำอะไรกินนะคะ ลูกหลานของลุงเฮก็ไม่รู้จักค่ะ นอกจากคนเฒ่าคนแก่ลุงเฮเป็นคนโบราณที่อยู่กับพ่อแม่มากับไร่กับนาด้วยนะคะ แม่จะทำให้กินป้าก็ไม่เคยเห็นฝรั่งทำนะคะ จริงๆแล้วป้าก็เรียนรู้จากคำพูดลุงเฮและจากคำพูดแม่ย่านะคะ ใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ที่มีที่ต้มแล้วจะต้มต่างหากหรือต้มด้วยกัน แล้วค่อยบดเสร็จค่อยเอาออกมาแล้วบดเสร็จค่อยเอามาหั่นมาอะไรผสมกันเข้าไปอีกก็ได้ค่ะ พวกไส้กรอกก็ได้นะคะเนี่ยค่ะป้าทำเสร็จแล้วรินน้ำออกไป น้ำเราก็เอามาใส่เรื่อยๆเหมือนเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ เพราะว่าบางครั้งมันจะแห้ง เราก็จะเอาเละมากเละน้อยแล้วแต่เราในน้ำซอสอร่อยนะคะ เราจะปรุงรสตอนนี้ล่ะค่ะ อันนี้ป้าปรุงรสด้วยพริกไทยแล้วก็มัสตาร์ดแล้วก็ผงลูกจันทร์ป่นนะคะ จริงๆแล้วสูตรบางสูตรจะไม่ใส่อะไรอีกเลยค่ะ ใส่เกลือเพิ่มนิดหน่อย พริกไทยนิดหน่อยก็พอ เพราะเป็นอาหารโบราณสมัยก่อนก็คงไม่มีเครื่องปรุงเครื่องเทศเยอะเหมือนทุกวันนี้ เขาก็เลยกินแบบนั้นกันมา แต่คนสมัยใหม่ก็ปรับปรุงบ้าง เปลี่ยนแปลงบ้าง ป้าก็ปรับปรุงค่ะ เพราะว่าป้าไม่เห็นต้นแบบที่คนทำ แต่ป้าคิดเอา แต่ลุงเฮบอกว่าแบบนี้ล่ะค่ะที่แม่ทำ ป้าก็ทำตามปากของลุงเฮบอกนะคะ เนี่ยค่ะลุงเฮกินเป็นวันที่สอง วันที่สองป้าทำให้มีเนื้อมากกว่าวันแรกนะคะ เนี่ยค่ะหม้อนี้ลุงก็กินหมดเลย ลุงบอกอิ่มกำลังดีเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อเยอะด้วยนะคะ เนี่ยค่ะอาหารโบราณของคนเยอรมัน ที่ว่าป้าภาคภูมิใจที่ป้าทำเป็น และลุงเฮก็ชอบค่ะ ลุงเฮขอมาทุกปีค่ะ